สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีกำลังจะทำอาหารเย็นให้คุณสามีนะ ให้แฟนบีนะคะ วันนี้บีจะทำปลาย่างนะคะ ก็จะกินคู่กับมันฝรั่ง ตอนนี้กำลังต้มมันฝรั่งอยู่นะคะ ในระหว่างที่เราต้มมันฝรั่งอ่ะบีก็ได้เอาปลานะคะ ออกมาจากช่องแช่แข็งนะคะ เอามาผึ่งไว้ อันนี้บีจะทำให้แต่แฟนเพราะว่าบีไม่กินนะคะ เดี๋ยวบีจะกินส้มตำนะคะ แล้วบีก็จะทอดแคบหมูด้วยนะ ของบีบีมีเมนูแล้วนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำให้แฟนนะคะ ก็ในระหว่างที่เราต้มมันฝรั่ง เดี๋ยวเราจะมาทำปลากันนะคะ บีก็จะเอากระดาษนะคะซับเขาก่อนนะ ให้เขาแห้งดีหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเขาเปียกอ่ะมัน ช่วงตรงฝั่งทางนี้นะคะ จะอมน้ำมากเลย ปลานะคะบีก็จะโรยชูรส โรยรสดีนะคะ โรยเกลือจากเพื่อนๆ เขาจะได้มีรสชาติ ฝรั่งบ้านนี้กินชูรสนะ <laughs> ใส่ไปเลยจ้า มันจะได้อร่อยไง เขาก็บอกว่า อุ๊ยทำไมเราทำกับข้าวอร่อยจัง ที่ไหนได้เราใส่ชูรสนะคะ มันก็เลยอร่อยจ้ะ แต่บีก็เข้าไปศึกษาดูนะคะ ชูรสไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้อันตรายนะคะ สามารถกินได้จ้า เพราะว่าเนื้อปลามันจะได้มีรสชาติจากเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอเราโรยผงปรุงรสเสร็จนะคะ เราก็จะมาโรยแป้งจ้ะ แป้งนี่เวลาที่เราทอดปลานะ มันจะทำให้ปลาไม่แตกนะคะ ไม่หลุด ปลามันจะเป็นชิ้นเป็นอันค่ะ มันจะสวยนะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้โรยเยอะนะคะ โรยให้มันแบบทั่วตัวปลานะคะ โอเค อันนี้เป็นสมุนไพรนะคะ เป็นไมออรัน แล้วก็ เป็นโรสแมรี่นะคะ เพื่อที่จะดับกลิ่นคาวของปลาค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทอดลงด้วยนะคะ ตอนนี้บีก็กำลังต้มมันฝรั่งนะคะ บีต้ม3หัวนะ แล้วบีก็หั่นให้มันแบบว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ พอดีนะ มันจะได้สุกเร็วนะคะ แล้วก็ คนที่นี่เขานิยมนะคะ กินแทนข้าวนะเพื่อนๆ บางทีก็มีขนมปัง บางทีก็เป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วแต่เมนู เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูปลาย่างนะคะ ซึ่งจะกินคู่กับมันฝรั่งจ้ะ ตอนนี้นะคะ บีก็ต้มมันฝรั่งนะคะ เกือบจะสุกแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตั้งเตานะคะ เพื่อที่จะทอดปลาค่ะ บีก็เปิดแก๊สให้กระทะเขาร้อนเลยนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ ให้เขาแบบว่า เนื้อปลาเขาไม่ติดกระทะจ้ะ หลังจากที่กระทะเขาร้อนนะคะ บีก็จะเอาปลาลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ พอเขาเหลืองเราก็จะกลับด้านนะคะ ว้าวแตก ด้านนี้เราก็จะลง สมุนไพรนะคะ เพราะว่ามันจะสุกแล้วเนาะ ส่วนข้างบนเราจะใส่เนยนะคะ เราจะทอดเขาให้สุกนะคะ อีกด้านหนึ่งนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะปิดไว้ อบไว้เลย เราอบไว้นะคะ ตอนนี้กลิ่นก็เริ่มมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อปลานะคะเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้ปลาเริ่มได้แล้วนะคะ บีก็จะพอแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยนะ ปิดไฟนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งต้มนะคะ ที่เราต้มสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสด้วย นี่นะคะ น้ำมันมะกอกจ้ะ ใส่อันนี้ลงไปนะคะ เพื่อความสวยงาม สีสัน เพิ่มสีสัน โรยเกลือค่ะ ก็พริกไทย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไปจัดจานกันจ้า ตอนนี้นะคะ เราจะมาจัดจานกันจ้ะ นี่เป็นมันฝรั่งที่เราต้มนะคะ แล้วก็ปรุงรส มันฝรั่งนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อปลา นี่จ้ะ ประมาณนี้เลย บีก็จะโรยต้นหอมนะคะ เพื่อความสวยงาม พริกไทยจ้า เกลือนิดนึง เขาก็จะกินคู่กันกับมะนาวนะคะ เราไม่มีมะนาวซีก เราก็จะใส่มะนาวที่เราคั้นนะคะ ใส่ถ้วยไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ